สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เรื่องเล่า PODCAST เรื่องราวต่อไปนี้ เรียบเรียงจากคำบอกเล่าและความเชื่อโบราณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง ด้วยใจที่เปิดกว้าง ในยุคโบราณ เมื่อแผ่นดินยังไม่แยกจากสวรรค์อย่างทุกวันนี้ ว่ากันว่า โลกและฟ้ายังเชื่อมถึงกันได้ ฝนตกลงมาเมื่อพระยาแถนพอใจ และหยุดเมื่อท่านโกรธ ผู้คนบนพื้นดินต่างศรัทธาในอำนาจของฟ้า บูชาพระยาแถนด้วยเครื่องเซ่นสังเวย แต่เมื่อใดที่ฝนขาด ทุ่งนาก็แห้งแล้ง ความอดอยากก็คลืบคลานเข้ามาอย่างเงียบงัน ท่ามกลางความทุกข์นั้น มีเด็กชายผู้หนึ่งถือกำเนิดขึ้น รูปร่างประหลาด ผิวหนังหยาบลายเหมือนหนังคางคก แต่แววตาเต็มไปด้วยความกล้าและความแค้น ลูกกบ แม่ของเขาเรียกอย่างอ่อนโยน แต่คนในหมู่บ้านกลับล้อเลียนว่า ไอ้คันคาก เขาเติบโตมาท่ามกลางคำเยาะเย้ย แต่ยิ่งถูกเหยียบ เขายิ่งแข็งแกร่ง หลายปีผ่านไป ฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลอีกต่อไป พระยาแถนไม่ส่งฝนลงมาให้คนบนดินอีกแล้ว นาข้าวแตกแห้ง ผู้คนอดอยาก เสียงสวดขอฝนกลายเป็นเสียงคร่ำครวญ คืนหนึ่ง กบหนุ่มนั่งมองท้องฟ้าที่มืดสนิท ลมพัดเย็นเฉียบ ราวกับสวรรค์เยาะเย้ยผู้คนเบื้องล่าง เขากำหมัดแน่นแล้วพูดขึ้นเบาๆ ถ้าฟ้าไม่เมตตา งั้นข้าจะไปเอาฝนเอง คำประกาศนั้นสะเทือนถึงใจผู้นำหมู่บ้าน ผู้เฒ่าทั้งหลายเตือนว่า อย่าลบหลู่พระยาแถน ไม่มีใครรอดจากอาญาฟ้าได้ แต่กบหนุ่มไม่ฟัง เขาออกเดินทาง ผ่านภูผา ผ่านหนองน้ำ และถ้ำลึก ตามหาผู้ที่จะช่วยเขาท้าทายฟ้า เขาได้พบกับแม่มดเฒ่าที่อาศัยอยู่กลางป่า หญิงชราผู้รู้จักมนต์แปลงร่างและคำสาปเก่าแก่ เจ้าคิดจะสู้กับพระยาแถนจริงหรือ แม่มดถาม ใช่ ข้าไม่ต้องการให้คนต้องอดตายอีกต่อไป แม่มดมองแววตาเขาแล้วหัวเราะเบาๆ เจ้ามีหัวใจที่กล้า แต่เนื้อหนังเจ้ายังอ่อนนัก นางยื่นขวดน้ำยาสีดำขลับให้ ดื่มนี่สิ แล้วเจ้าจะได้พลังจากพญางูฟ้า แต่จงระวัง เพราะเมื่อได้พลังนี้แล้ว เจ้าจะไม่ใช่มนุษย์อีกต่อไป เด็กหนุ่มลังเล แต่สุดท้ายก็ตัดสินใจ เขาดื่มจนหมดหยดสุดท้าย ร่างกายเขาเริ่มสั่นสะท้าน ผิวหนังหนาขึ้น เสียงร้องของเด็กหนุ่มก้องกังวาน ราวกับฟ้าร้อง จากคนธรรมดา เขากลายเป็นพญาคันคาก ผู้มีอำนาจเรียกฝนได้ และมีใจกล้าพอจะท้าทายสวรรค์ คืนนั้นเสียงฟ้าร้องคำรามทั่วพื้นปฐพี สายฟ้าแหวกฟ้าเป็นเส้นยาว เหมือนพระยาแถนรับรู้ถึงการเกิดของศัตรูคนใหม่ หลังจากวันที่พญาคันคากได้รับพลังจากแม่มดเฒ่า ร่างของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผิวหนาเป็นเกล็ด ดวงตาเรืองแสงในยามค่ำ เสียงที่เคยแผ่วเบา กลับกลายเป็นเสียงสะเทือนฟ้า ผู้คนในหมู่บ้านที่เคยหัวเราะเยาะ ต่างพากันก้มกราบ เมื่อเห็นฝนเม็ดแรกตกลงมาจากฟ้าที่แห้งผากมานาน แต่ฝนที่ตกนั้นไม่ได้มาจากพระยาแถน มันมาจากพญาคันคาก ผู้เรียกฝนด้วยอำนาจของตนเอง แต่สิ่งนั้นกลับทำให้สวรรค์สั่นสะเทือน บนฟากฟ้า พระยาแถนนั่งอยู่บนบัลลังก์ทอง ถือค้อนสายฟ้า สายตาเต็มไปด้วยโทสะ มีสิ่งใดกล้าขโมยหน้าที่ของเรา เหล่าทวยเทพต่างคุกเข่า แต่ไม่มีใครตอบได้ จนเสียงหนึ่งดังขึ้นจากปลายเมฆ ข้าได้กลิ่น กลิ่นของกบ เจ้าฟ้า พระยาแถนหันไปมอง เห็นงูฟ้าตัวมหึมาเลื้อยอยู่บนขอบสวรรค์ งูฟ้า เจ้าให้พลังแก่มันหรือ งูฟ้าไม่ตอบ เพียงเลื้อยหายไปในเงาเมฆ ความโกรธของพระยาแถนปะทุขึ้นทันที หากฟ้าไม่ลงโทษ โลกคงลืมเกรงกลัวสวรรค์ สายฟ้าเส้นแรกฟาดลงกลางหมู่บ้านของพญาคันคาก แผ่นดินสะเทือน ไฟลุกไหม้ทั่วทุ่ง แต่กบผู้กล้าไม่ถอย เขากระโดดขึ้นยอดไม้สูง ตะโกนก้อง พระยาแถน หากท่านไม่เมตตา ข้าก็ไม่จำเป็นต้องกราบไหว้ท่านอีกต่อไป เสียงนั้นสะท้อนขึ้นไปถึงชั้นเมฆ พระยาแถนหัวเราะอย่างเย็นชา เจ้ากบต่ำต้อย เจ้ากล้าท้าทายเรา พญาคันคากเงยหน้ามอง ข้าทำเพื่อแผ่นดิน เพื่อผู้คนที่ท่านทอดทิ้ง เมื่อนั้นศึกระหว่างฟ้ากับดินจึงเริ่มต้น ฝนกลายเป็นห่ากระสุน สายฟ้าฟาดลงเหมือนหอกแห่งสวรรค์ แต่พระยาคันคากกลับใช้พลังของตนสะท้อนกลับ เสียงฟ้าร้องกลายเป็นเสียงกบร้องทั่วแผ่นดิน ผู้คนเริ่มศรัทธาในพระยาคันคาก ตั้งศาลบูชาด้วยดอกบัวและน้ำฝน ขอให้เขาปกป้องพวกตนจากอาญาฟ้า พระยาแถนเห็นดังนั้นก็ยิ่งโกรธ ถ้าโลกไม่ศรัทธาฟ้า งั้นฟ้าจะปิด ว่ากันว่า ในคืนนั้น พระยาแถนสั่งให้ปิดประตูเมฆไม่ให้ฝนตกลงมาบนแผ่นดินอีกต่อไป และประกาศ ตราบใดที่พระยาคันคากยังไม่พ่าย จะไม่มีหยดฝนตกลงสู่ดิน ทุ่งนากลับมาแห้งแล้งอีกครั้ง แม่น้ำลดระดับจนเห็นพื้นโคลน ผู้คนเริ่มสิ้นหวัง พระยาคันคากจึงสาบาน ถ้าฟ้าไม่ให้ฝน ข้าจะปีนขึ้นไปเอาฝนเอง เขาเริ่มรวบรวมพวกพ้อง ช้าง ม้า นาค และสัตว์ทั้งหลายที่เคยเดือดร้อนจากความแล้ง สร้างบันไดไม้ไผ่สูงทะลุเมฆเพื่อตามไปถึงสวรรค์ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่บนฟ้าไม่ใช่แค่พระยาแถน หากยังมีเทพสายฟ้าเจ็ดองค์ที่พร้อมจะหยุดเขาด้วยทุกวิถีทาง เสียงฆ้องกลองดัง สะเทือนทั่วหมู่บ้าน เมื่อพญาคันคากประกาศต่อหน้าผู้คนทั้งหลาย ถึงเวลาที่เราจะไปเอาฝนกลับมา หากฟ้าไม่ให้ เราจะขึ้นไปเอาเอง เขารวบรวมช้าง ม้า ควาย และสัตว์ทั้งหลายที่ได้รับความเดือดร้อน รวมถึงเหล่านาคที่ซ่อนตัวอยู่ใต้บาดาล ทุกชีวิตร่วมแรงกันสร้างบันไดไม้ไผ่ สูงเสียดฟ้าจนยอดหายเข้าไปในเมฆ ว่ากันว่าไม้แต่ละลำถูกสานด้วยคำสาบานของผู้คน และผูกไว้ด้วยแรงศรัทธาที่ไม่ยอมแพ้ต่อสวรรค์ หลายคืนผ่านไป บันไดแห่งฟ้าก็เสร็จสิ้น ทอดยาวจากผืนดินถึงขอบเมฆ ผู้เฒ่าในหมู่บ้านต่างพากันสวดมนต์ ขอให้พญาคันคากกลับมาพร้อมสายฝน ก่อนออกเดินทาง เขาหันไปมองแม่มดเฒ่าผู้มอบพลังให้ เจ้าคิดจะเผชิญหน้าพระยาแถนจริงหรือ แม่มดถามด้วยเสียงแผ่วเบา พญาคันคากยิ้ม ข้ามาไกลเกินจะถอยแล้ว สายฟ้าฟาดลงเหมือนหอกแห่งสวรรค์ แต่พญาคันคากกลับใช้พลังของตนสะท้อนกลับ เสียงฟ้าร้องกลายเป็นเสียงกบร้องทั่วแผ่นดิน ผู้คนเริ่มศรัทธาในพญาคันคาก ตั้งศาลบูชาด้วยดอกบัวและน้ำฝน ขอให้เขาปกป้องพวกตนจากอาญาฟ้า พระยาแถนเห็นดังนั้นก็ยิ่งโกรธ ถ้าโลกไม่ศรัทธาฟ้า งั้นฟ้าจะปิด ว่ากันว่าในคืนนั้น พระยาแถนสั่งให้ปิดประตูเมฆไม่ให้ฝนตกลงมาบนแผ่นดินอีกต่อไป และประกาศ ตราบใดที่พญาคันคากยังไม่พ่าย จะไม่มีหยดฝนตกลงสู่ดิน ทุ่งนากลับมาแห้งแล้งอีกครั้ง แม่น้ำลดระดับจนเห็นพื้นโคลน ผู้คนเริ่มสิ้นหวัง พญาคันคากจึงสาบาน ถ้าฟ้าไม่ให้ฝน ข้าจะปีนขึ้นไปเอาฝนเอง เขาเริ่มรวบรวมพวกพ้อง ช้าง ม้า นาค และสัตว์ทั้งหลายที่เคยเดือดร้อนจากความแล้ง สร้างบันไดไม้ไผ่สูงทะลุเมฆเพื่อตามไปถึงสวรรค์ แต่สิ่งที่รอเขาอยู่บนฟ้าไม่ใช่แค่พระยาแถน หากยังมีเทพสายฟ้า7องค์ ที่พร้อมจะหยุดเขาด้วยทุกวิธีทาง เขาก้าวขึ้นบันไดไม้ไผ่ทีละขั้น เสียงลมหวีดหวิวพัดผ่าน เมฆมืดหม่นเคลื่อนตัวเข้าหาเขา ราวกับรู้ว่าศัตรูกำลังจะมาถึง เมื่อเขาขึ้นไปถึงกลางทาง สายฟ้าฟาดลงใกล้ๆ แต่กบผู้กล้าไม่หยุด จนกระทั่งเมฆเปิดออก เผยให้เห็นนครฟ้าอันสว่างไสวของพระยาแถน เหล่าเทพสายฟ้า7องค์รออยู่ตรงนั้น ดวงตาเรืองแสงดังเปลวฟ้า หนึ่งในนั้นเอ่ยเสียงก้อง เจ้าคือผู้ที่ท้าทายพระยาแถนงั้นหรือ พญาคันคากตอบเสียงมั่น ข้ามาเพื่อขอฝนให้โลกไม่ใช่เพื่อศึก แต่เทพสายฟ้าหัวเราะ ไม่มีใครขึ้นมาบนฟ้าได้โดยไม่จ่ายราคา เสียงฟ้าร้องคำรามก้องสวรรค์ สายฟ้าพุ่งลงมานับสิบเส้น พญาคันคากใช้มือเปล่ารับไว้ แรงปะทะสะเทือนจนเมฆแตกกระจาย การต่อสู้ดำเนินไปยาวนาน เสียงคำรามของฟ้าปะทะเสียงร้องของกบ ทุกครั้งที่ฟ้าฟาดลง แผ่นดินเบื้องล่างก็สั่นสะเทือน จนที่สุดพญาคันคากใช้พลังทั้งหมด กระโดดขึ้นถึงบัลลังก์ทองของพระยาแถน พระยาแถนนั่งนิ่ง ดวงตาเยือกเย็น เจ้ากล้ามากที่ขึ้นมาถึงที่นี่ พญาคันคากคุกเข่าลง ข้าไม่อยากสู้ เพียงแต่อยากให้ฝนตกเพื่อผู้คน พระยาแถนจ้องมองเขาอย่างเงียบงัน ก่อนเอ่ยช้าๆ เจ้าไม่รู้หรือว่าฟ้าก็มีเหตุผลของมัน ทุกสิ่งต้องมีสมดุล หากฝนตกมากไป ดินก็พัง หากฝนหาย ดินก็แห้ง เจ้าจะเข้าใจสิ่งนี้ได้อย่างไร กบผู้ต่ำต้อย พญาคันคากตอบ ข้าอาจต่ำต้อย แต่ข้ารู้ว่าคนต้องมีชีวิตอยู่ก่อนจะพูดถึงสมดุล คำพูดนั้นทำให้พระยาแถนเงียบไปชั่วครู่ แต่แล้วเสียงหัวเราะดังก้องทั่วฟ้า เจ้ามีความกล้า แต่โลกต้องรู้ว่าไม่มีใครท้าทายฟ้าได้โดยไม่ถูกลงโทษ พระยาแถนยกมือขึ้น ฟ้าสว่างวาบ แล้วสายฟ้าฟาดลงบนร่างพญาคันคากเต็มแรง เสียงร้องสะท้อนทั่วฟ้า แต่ก่อนร่างจะร่วงลงพญาคันคากตะโกนสุดเสียง ตราบใดที่ฟ้ายังมีฝน ชื่อของข้าจะไม่มีวันหายไป ร่างของเขาตกจากสวรรค์ แต่เม็ดฝนแรกกลับร่วงตามเขามาด้วย ฝนตกทั่วแผ่นดินอีกครั้ง ผู้คนเงยหน้ารับน้ำตาฟ้า แต่ไม่มีใครเห็นพญาคันคากอีกเลย ว่ากันว่าพระยาแถนเห็นความกล้านั้น จึงยอมเปิดประตูเมฆให้ฝนตกสู่โลกทุกปี แต่เพื่อเตือนใจท่านสาปไว้ว่า เมื่อใดที่กบร้อง ฝนจะตก เพื่อระลึกถึงกบผู้กล้าที่เคยท้าทายฟ้า และตั้งแต่นั้นมา ทุกครั้งที่ได้ยินเสียงกบร้อง คือสัญญาณว่าฝนกำลังจะมา เสียงของพญาคันคาก ผู้ไม่ยอมแพ้ต่อสวรรค์ กาลเวลาผ่านไปนับพันปี แต่เรื่องราวของพญาคันคากยังคงถูกเล่าขานไม่สิ้นสุด ในผืนดินอีสานที่แห้งแล้ง แต่เต็มไปด้วยศรัทธา เมื่อใดที่ท้องนาแตกระแหง เมื่อใดที่ลมร้อนพัดแรงเกินไป ผู้คนจะรวมตัวกัน จุดบั้งไฟขึ้นสู่ฟ้า ไม่ใช่แค่เสียงระเบิดของดินปืน แต่คือเสียงเรียกของพญาคันคาก เสียงที่บอกพระยาแถนว่า ถึงเวลาที่ฝนต้องกลับมาแล้ว ว่ากันว่า พิธีบุญบั้งไฟเกิดขึ้นเพื่อรำลึกถึงสงครามระหว่างฟ้ากับดิน ระหว่างพญาคันคากผู้กล้า กับพระยาแถนเจ้าแห่งฟ้า ไม่ใช่ศึกแห่งความแค้น แต่คือการเตือนถึงพันธะระหว่างสองโลก ในพิธีนั้นจะมีการละเล่น การร้องรำทำเพลง ชายหญิงแต่งกายสีสันสดใส แห่บั้งไฟไปรอบหมู่บ้าน เสียงหัวเราะ เสียงแคน เสียงกลอง ดังผสมกับเสียงร้อง อ้าว ขอฝนเด้ออ แต่ท่ามกลางความครึกครื้น ยังมีบางช่วงเวลาที่ผู้เฒ่าจะสวดขอฝนด้วยถ้อยคำโบราณ ขอให้ฝนฟ้ามาเยือน ขอให้พระยาแถนเมตตา และในบางหมู่บ้านจะมีเด็กชายคนหนึ่งถูกแต่งตัวเป็นพญาคันคาก เดินนำขบวนถือไม้ไผ่เสมือนบันไดสู่ฟ้า คนเฒ่าคนแก่จะกล่าวว่า ให้เจ้ากบตัวนี้นำฝนกลับมาสู่แผ่นดิน ทันทีที่บั้งไฟจุดติด เปลวไฟพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า แหวกเมฆหนาเป็นทางยาว ผู้คนเงยหน้ามองอย่างมีหวัง และในวินาทีนั้นเอง มีใครบางคนในฝูงชนกระซิบเบาๆว่า ดูสิพญาคันคากกำลังปีนขึ้นไปอีกครั้ง เสียงฟ้าร้องตามมาไม่กี่วินาทีถัดมา ราวกับพระยาแถนได้ยินเสียงเรียกนั้นจริงๆ ไม่นานฝนเม็ดแรกก็ตกลงมา เปียกผมเด็ก เปียกพื้นดิน และหัวใจของทุกคน เสียงหัวเราะดังขึ้นท่ามกลางสายฝน แต่ในใจของใครหลายคนรู้ดีว่า นี่ไม่ใช่แค่ฝนธรรมดา แต่มันคือของขวัญจากตำนาน ว่ากันว่า หากใครได้ยินเสียงกบร้องหลังพิธีบั้งไฟ ให้รีบยกมือไหว้ท้องฟ้า เพราะนั่นคือเสียงของพญาคันคาก ผู้กลับมาบอกว่า ฟ้าให้อภัยแล้ว ตำนานนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องเล่า แต่เป็นความศรัทธาที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น เตือนให้มนุษย์รู้ว่า แม้ดินกับฟ้าจะอยู่ห่างกัน แต่หัวใจของทั้งสองยังผูกพันด้วยหยดฝนแห่งคำสัญญา จบไปแล้วกับเรื่องเล่าในค่ำคืนนี้ หากคุณชอบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพราะยังมีอีกหลายตำนาน หลายเรื่องลึกลับ ที่รอให้เราได้เล่าให้คุณฟัง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า คืนนี้ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ